As time began to burn, like a startling sign that fate had finally found. ครับตอนนี้เราอยู่ที่เพลย์โหลดสัตว์นะครับเช้าบรรยากาศก็มองไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเี๋ประมาณสัก20นาทีเราจะขึ้นไปบนภูทับเบิกครับเพราะตอนนี้เราอยู่ที่ดีสอร์ตันนี้ก็มาด้วยกันเจ็ดคนนะฮะคือโน้ตโนมูสุฟน่ครับในกระดับแต่งตัวอยู่ครับอันนี้ยังไม่อาบน้ำครับสายแข็งครับเสื้อดีเอ็มไม่อาบน้ำเราให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายดีนะครับไม่ไม่หนาวมากอาหารกเป็นหมอกเพียงเห็นได้อยู่นะครับแต่ยังไม่เยอะครับเพราะมันปมชื้นเล็น้อยอยีกประฐานการกินนีคือนะครับมีกุ้งมีอะไรนะครับตอนนี้เราเราก็เตรียมมาทจากข้างล่างครับอาหารเช้าจะมีเป็นบะหมี่ครับครับไจกันนะครับวันนี้เราจะขึ้นไปบนภูกระเบิดครับ Don't I how, I I how, I the way, how I tried so hard In spite of the way you were mocking me acting like I was part of your property Remembering all the times you fought with me I'm surprised it got so, so things aren't the way they were before You wouldn't even recognize me anymore Not that you knew me back then But it all comes back to me in me You kept everything inside And even though I tried it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I, I tried so. จอเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่คูทะเบิลนะฮะใช่ไหมคูทะเบิลครับตอนนี้ก็บรรยากาศตอนนี้ก็แดดค่อนข้างเยอะนะครับมองอะไรบ้างมันเห็นไหมแสบตามากเม็ดอะไรสุดเลยทยอยกันลงก็มีแล้วก็ทยอยกันขึ้นก็มีนะครับอากาศก็ค่อนข้างจะไม่หนาวเหมือนอย่างที่คิดเท่าไหร่ครับสนทะเลหมอกก็เส้นทางก็ค่อนข้างจะโคตรเคี้ยวนะครับ ก็ยังทยอยกันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆอยู่ครับวันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ15-16องศานะครับเดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนอีกครับเดี๋ยวถึงอีกจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะสไลด์เกียร์สายอีกครั้งนะครับขอทับเบิกนะครับครับเดี๋ยวเราจะแพร่ชมทะเลหมอกนะครับถึงแม้จะเยอะก็ ยังมีทะเลเหมาะใหงเห็นนะครับนี่ครับนี่ก็เป็นทุกคนที่มาร่วมทริปในทริปนี้นะครับผมเสียบุญเสียเรียนเนาะที่ร่างนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวกางเต็นท์นอนนะครับ ความรู้สึกของแต่ละคนครับวันนี้มาทริปนี้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้ก็ทริปนี้ก็เสียตังกับฟล็อกเด้งครับแล้วก็มีอากาศร้อนครับคนก็หลายครับตื่นก็สวยครับเป็นไงบ้างครับไม่รูดูแต่ว่าตื่นสายเสียตังด้วยมอตื่นเป็นไงบ้างร้อนร้อนนียเสียตังเป็นไงบ้างครับหนักมากหนักเรีอยหนักครับหนักหนักเด้งหนักเลย ผมบอกเลยให่เขาให้ผมอย่ามาเล่นนะครับเรื่องการพำงนเนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก <c oughs> รเล่นไม่ค่อยเป็นแต่พกไพ่มานะครับ <c oughs> เล่นไม่เป็นเลยครับ <c oughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับเ,เรากำลังจะไปกินข้าวหรือว่า <c oughs> <c oughs>